สวัสดีค่ะ ลาวี่ สเตชั่น ตอนนี้คุณกำลังฟังสถานีสปอยและหนังที่ลาวี่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า See Hear Love หรือชื่อภาษาญี่ปุ่น Mienakute mo Kikoenakute mo Aishiteru ปี 2023 ค่ะเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่อิซุมิโมโตะ ชินจิ เซนเซนักวาดมังงะที่ทุ่มเทมังงะออนไลน์เรื่องซูมิเระซึ่งมีตัวเอกเป็นผู้หญิงค่ะดำเนินเรื่องเรียกได้ว่าทำงานแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยแต่โชคดีค่ะเซนเซชินจิมีผู้ช่วยสาวสวยที่มีชื่อว่าซาโอริคอยช่วยงานช่วยเตือนให้เซนเซเนี่ยไปพักผ่อนแต่กระนั้นเขาก็ยังไม่ฟังอยู่ดีเขาปั่นต้นฉบับจนเสร็จแน่นอนว่างานของเซนเซเนี่ยก็ได้ไปให้แรงบันดาลใจกับหญิงสาวคนหนึ่งที่อ่านมังงะแล้วถึงกับหลั่งน้ำตาให้ประโยคที่ว่าเมื่อเจ็บปวดก็เพียงแค่ยิ้มรับเธออินกับเรื่องราวชีวิตของซูมิเระสุดๆซึ่งสาวคนนี้มีชื่อว่าฮิบิกิไอดะเธอทำงานเป็นหัวหน้าสถานเลี้ยงเด็กผู้มีความบกพร่องทางร่างกายแน่นอนว่าฮิบิกิคือนางเอกของเรื่องซึ่งเธอก็เป็นคนพิการหูหนวกเธอสามารถฝึกพูดได้แต่ตัวเธอนั้นไม่อยากพูดเพราะว่าพูดไปก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเองอยู่ดีดูจากสีหน้าของเธอแล้วเธอไม่สามารถแฮปปี้กับตัวเองได้สักนิดเลยเวลาต่อมาเซนเซชินจิได้มาคุยงานกับประธานบริษัทสำนักพิมพ์ด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดเพราะว่าเขาอยากจะตีพิมพ์มันออกมาเป็นหนังสือแต่ในตอนนั้นเองประธานก็ดันหัวเราะออกมาอย่างชอบใจก่อนจะแจ้งข่าวดีที่ว่ามังงะของเซนเซนั้นจะถูกสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง Only for You ความทุ่มเทของเซนเซได้รับผลตอบแทนแล้วแต่ว่าพล็อตเนี่ยมันยังไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะอาจจะต้องเปลี่ยนตอนจบฆ่าตัวเอกอย่างซูมิเระทิ้งซะเซนเซกำหมัดแน่นพยายามจะเก็บอารมณ์มาไว้ในใจซึ่งเขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนอกจากยอมรับข้อเสนอเปลี่ยนตอนจบตกข้ามทางด้านของนางเอกค่ะสาวหูหนวกอย่างเธอเนี่ยพอรู้ว่ามังงะจะถูกสร้างเป็นหนังเธอก็ปลื้มปิ่มมากๆเธอได้ตัดสินใจส่ง DM ไปบอกเซนเซว่าเรื่องราวซูมิเระเนี่ยได้มอบความกล้าให้กับเธอมากมายและทำให้เธอนั้นหาทางออกให้กับตัวเองแม้จะเจอกับช่วงเวลาที่ลำบากที่สุดถัดมาเซนเซได้แจ้งเรื่องเปลี่ยนตอนจบให้กับผู้ช่วยซาโอริได้รู้เธอไม่ค่อยชอบใจกับเงื่อนไขนี้มากๆแต่เซนเซก็ยังยืนยันว่าไม่เป็นอะไรเขาจะเติมเต็มผู้คนด้วยน้ำตาท่วมจอให้ได้มังงะเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายในชีวิตของเขามันอาจจะช่วยสร้างชื่อเสียงให้ได้นิดหน่อยและก็อาจจะกลายเป็นผลงานชิ้นเอกของเขาเลยก็ว่าได้ผู้ช่วยสาวจับมือของเซนเซถามถึงแฟนๆที่อ่านเรื่องราวนี้ล่ะจังหวะนั้นเองคุณยายของเซนเซก็ได้กลับมาถึงบ้านพอดีหลังจากที่ไปเล่นปาจิงโกะกลับมาคุณยายแซทั้งสองคนเข้าไปนอนด้วยกันเลยสิไม่ต้องมาสนใจคนแก่หรอกนะแต่งงานด้วยกันไปเลยตอนนี้น่ะเดินไม่ได้แล้วก็คงจะโดนทิ้งแล้วสินะสำหรับคุณยายน่ะเซเซกำลังจะเถียงกลับแต่ในตอนนั้นเขาดันเกิดอาการหูวิงขึ้นมาคุณยายบ่นบอกแล้วให้ไปหางานทำเหมือนคนอื่นจะได้ไม่ต้องมาเป็นศิลปินไส้แห้งทำงานหนักแบบนี้ตัดไปที่นางเอกมังงะสัปดาห์นี้ซูมิเระมีความฝันอยากจะเป็นนักเปียโน นางเอกอ่านไปร้องไห้ไปด้วยความอินพออ่านจบเธอก็ลองค้นหาคลิปเล่นเปียโนดูเธอเอามือจับตรงลำโพงคอมและเอาหูแนบฟังดูอยากจะรู้ว่าเสียงเปียโนเนี่ยมันเป็นยังไงย้อนกลับไปที่เซนเซชินจิกำลังปั่นต้นฉบับในตอนนั้นเองเขาก็เกิดอาการมือสั่นจากนั้นภาพก็ตัดเขาถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลทันทีโดยแพทย์วินิจฉัยว่าเขาเป็นต้อหินชนิดเฉียบพลันต้องเกิดอาการปวดตามากๆความดันตาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมันจะไม่กลับมาเป็นปกติอย่างแน่นอนอาการจะแย่ลงเรื่อยๆเซนเซถามเกิดอะไรขึ้นกับตาของเขามีวิธีการรักษาไหมคุณหมอส่ายหน้าอย่างหมดหวังหลังจากนั้นเซนเซก็ได้ประกาศพักงานเขียนผู้ช่วยซาโอริที่ได้ข่าวก็รีบโทรมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเซนเซพูดได้อย่างเดียวเธอน่ะควรจะไปหางานใหม่ทำซะจากนั้นเขาก็ขาดการติดต่อกับเธอไปเลยส่วนนางเอกพอเห็นข่าวก็รู้สึกเป็นห่วงเซนเซไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีผ่านไปหลายวันตาของเซนเซเริ่มจะมองไม่เห็นแล้วเขารู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากในตอนนั้นคุณยายที่อยู่ในครัวก็ได้ทำเสียงดังเซนเซเดินคลำทางออกมาหาคุณยายที่กำลังล้มอยู่คุณยายไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเซนเซเนี่ยจะตาบอดจริงๆนี่ล้อเล่นกับคนแก่อย่างนั้นหรอไอเด็กเลี้ยงแกะเขาได้แตะโดนน้ำอะไรสักอย่างคุณยายตะโกนบอกมันคือน้ำมันคือน้ำเปล่าเซนเซได้กลิ่นเลือดเขาจึงหยิบโทรศัพท์ยื่นให้คุณยายโทรเรียกรถพยาบาลซะเขาได้ร้องไห้ออกมาอย่างทรมานใจตอนนี้เขามองไม่เห็นแล้วล่ะภาพตัดไปที่แท็กซี่พาคุณยายมาส่งที่โรงพยาบาลและเดินกลับมาแจ้งเซนเซในรถว่าคุณหมอให้คุณยายเนี่ยพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล1อาทิตย์เซนเซถามกี่โมงแล้วพอดีเขามองไม่เห็นน่ะไม่รู้ว่ามืดหรือว่าเช้าแล้วแท็กซี่เทสทำท่าช็อกเล็กน้อยที่เซนเซมองไม่เห็นระหว่างทางกลับทั้งสองคนก็ได้คุยกันไปคุยกันมาแท็กซี่เทสก็ได้รู้ว่าเซนเซชินจิเนี่ยเป็นคนวาดมังงะเรื่องซูมิเระด้วยเหตุนี้เขาก็เลยอยากจะช่วยดูแลเซนเซชินจิเป็นพิเศษถัดมาเซนเซชินจิได้มาเยี่ยมคุณยายซึ่งคุณยายก็พูดแบบไม่ใส่ใจว่าไม่ต้องมาสนใจหรอกปล่อยคุณยายไว้แบบนี้เถอะลืมเรื่องของฉันไปซะดูแลตัวเองให้ดีก่อนเถอะและคุณยายก็นั่งรถเข็นกลับห้องพักไปด้วยน้ำตาพอเซนเซกลับมาที่บ้านแท็กซี่เทสก็ขึ้นมาส่งถึงหน้าห้องเซนเซขอบคุณแท็กซี่เทสสำหรับการช่วยเหลือทุกอย่างแท็กซี่ยังได้เอาหนังสืออักษรเบลให้เซนเซได้เอาไปฝึกอ่านด้วยความเป็นห่วงในห้องเซนเซได้ลองเปิดอ่านหนังสือดูลูบๆคลำๆแต่สุดท้ายแล้วก็ทำใจยอมรับสภาพของตัวเองไม่ได้เขาขยำหนังสือทิ้งด้วยความโมโหทางด้านของนางเอกเธอนั้นยังไม่เห็นเซนเซอ่านข้อความของเธอเลยเธอตัดสินใจเข้าไปในทวิตเตอร์ของเขาพยายามจะส่องดูเธอก็ได้เห็นภาพถ่ายสถานที่ใกล้ๆบ้านของเซนเซเธอจึงลองไปสำรวจบริเวณนั้นก็ได้พบกับอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนางเอกได้ไปค้นตรงตู้จดหมายเห็นชื่อของเซนเซจึงรู้ว่าเขาพักห้องไหนเธอไปกดกริ่งหน้าห้องของเขาซึ่งในตอนนี้สภาพของเซนเซพังสุดๆน้ำไม่อาบหนวดก็ไม่ยอมโกนเอาแต่จมดิ่งท่ามกลางความเสียใจในบ้านที่เละเทะเซนเซตะโกนถามใครใครมาแกเป็นใครแต่เขาก็ไม่ได้รับการตอบรับเซนเซเดินไปเปิดประตูนางเอกจึงเปิดกระดาษที่เขียนมาให้เขาอ่านสวัสดีเธอชื่อไอดะฮิบิกิเธอนั้นไม่ได้ยินเสียงและพูดไม่ได้เพราะงั้นก็เลยเขียนใส่กระดาษมาเซนเซตะโกนถามแกเป็นใคร นางเอกที่อ่านปากออกก็เปิดหน้าต่อไปให้เขาอ่านอีกครั้งเธอนั้นเป็นแฟนคลับตัวยงของเขาเธอมาเพราะว่าเป็นห่วงหลังจากการประกาศพักงานเขียนของเขาน่ะในตอนนั้นเซนเซก็โวยวายอีกพูดอะไรสักอย่างสินางเอกเปิดหน้าถัดไปเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเซนเซไม่ได้รับการตอบรับเขาก็เลยปิดประตูใส่หน้านางเอกนางเอกที่ไม่ได้รู้ว่าเซนเซน่ะมองไม่เห็นเธอก็คิดว่าเขาเมินเฉยต่อความเป็นห่วงของเธอเธอรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากนางเอกเดินกลับไปด้วยสีหน้าที่เศร้าสร้อยขณะนั้นเองค่ะเซนเซเนี่ยก็อารมณ์ดิ่งสุดๆจนระบายความเครียดออกมาโดยการทำลายข้าวของภายในบ้านจนไม่เหลือชิ้นดีเซนเซพุ่งไปชนกระจกระเบียงจนแตกละเอียดบาดแขนขาของเขาจนเลือดออกเซนเซลุกขึ้นไปจับราวระเบียงนี่อาจเป็นวันสุดท้ายของชีวิตเขาในตอนนั้นค่ะทางด้านของนางเอกเธอรู้สึกถึงลางสังหรณ์แปลกๆก็เลยหันหลังกลับไปมองที่ระเบียงเธอเห็นเซนเซกำลังปีนระเบียงอยู่นางเอกไม่รอช้ารีบวิ่งขึ้นไปที่ห้องของเซนเซอย่างไม่คิดชีวิตเธอกระชากตัวเซนเซลงมาจากระเบียงเขาตกใจมากๆอยู่ๆใครก็ไม่รู้โผล่มาเขาตะโกนถามแกเป็นใครนางเอกก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไปในตอนนี้นางเอกรู้แล้วว่าเซนเซเขาน่ะมองไม่เห็นเธอตกใจไม่น้อยเลยเซนเซทำท่าจะกระโดดระเบียงอีกรอบนางเอกก็ดึงตัวเขากลับมาบนที่นอนทั้งสองคนฉุดกระชากลากถูกันนางเอกพยายามจะกดไม่ให้เซนเซลุกขึ้นเขาเอ่ยผู้หญิงงั้นหรอพูดอะไรบ้างสีฟ้าจะทำอะไรเนี่ยเป็นขโมยหรอฉันกำลังจะตายอยู่แล้วมีปัญหาอะไรพวกเขาผลัดกันล็อกอีกฝ่ายไปมาสุดท้ายค่ะนางเอกก็นิ่งไปเซนเซเอาเท้าเขี่ยหลับไปแล้วหรอนางเอกเผลอหลับไปด้วยความหมดแรงและหลังจากวันนั้นเธอก็มาหาเซนเซทุกวันทุกวันวันแล้ววันเล่ามาคอยทำความสะอาดห้องหับดูแลเขาโกนหนวดให้เวลาที่เซนเซกำลังจะคิดสั้นเธอก็คอยเป็นคนที่ดึงเขาไม่ให้ทำแบบนั้นเธอกอดเซนเซพร้อมกับร้องไห้เมื่อเซนเซใจเย็นลงเขาก็เอาแต่นอนซึมเศร้านางเอกเอานิ้วเขียนใส่มือเซนเซจากคำพูดมังงะของเขาเมื่อเจ็บปวดก็เพียงแค่ยิ้มรับจากนั้นเธอก็มานั่งร้องไห้ข้างนอกห้องนอนเซนเซได้ยินเข้าเขาก็รู้สึกสงสัยว่าเธอมาดูแลคนอย่างเขาแบบนี้ทำไมกันนางเอกช่วยดึงเขาออกจากความมืดเธอได้มอบความกล้าหาญให้กับเขานั่นทำให้เขาตัดสินใจจะไม่ยอมแพ้กับปัญหานี้เซนเซเดินออกมากางแขนให้นางเอกโผล่เข้าไปกอดด้วยเหตุนี้เขาก็เลยยังมีชีวิตอยู่มาจนถึงวันนี้เขาได้สัมผัสและสูดกลิ่นมังงะที่ถูกตีพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือในที่สุดเสียดายที่ไม่ได้เห็นมันกับตาแน่นอนว่าพอเซนเซตัดสินใจจะมีชีวิตอยู่ต่อเขาก็เริ่มปรับตัวปรับเปลี่ยนวิธีการวาดมังงะสำหรับคนตาบอดใช้เครื่องมือต่างๆเข้ามาช่วยโดยมีผู้ช่วยซาโอริคอยช่วยเหลืออีกแรงหนึ่งส่วนนางเอกก็ออกมาทำงานข้างนอกเป็นแม่บ้านที่ห้างคนรอบตัวเธอเนี่ยชอบเธอมากๆเพราะว่าเธอเป็นคนที่ขยันทำงานเข้ากับคนอื่นได้ง่ายวันนี้เองที่ทำงานค่ะเธอบังเอิญเจอกับผู้หญิงวัยกลางคนที่มาแจกใบปลิวโปรโมทร้านกาแฟที่เพิ่งเปิดใหม่ลาวีขอเรียกเธอว่าป้าแว่นก็แล้วกันนะคะป้าแว่นเชิญชวนให้นางเอกแบบขายตรงสุดๆถ้าเธอไปที่ร้านกาแฟนะจะให้กาแฟฟรีเลย1แก้วหลังเลิกงานนางเอกได้แวะไปที่ร้านนั้นป้าแว่นค่ะดีใจ มากๆที่เธอมาถึงที่นี่ป้าแว่นรีบพลิกป้ายหน้าร้านว่าปิดร้านแล้วพร้อมกับบอกว่าเนี่ยเธอเป็นลูกค้าคนแรกเลยนะเดี๋ยวจะเลี้ยงของหวานด้วยซึ่งภายในร้านมีวงดนตรีสากลมาเล่นสร้างบรรยากาศนางเอกเห็นดังนั้นก็รู้สึกสนใจเป็นอย่างมากเธอเอ่ยถามป้าแว่นว่าเล่นเปียโนเป็นไหมป้าแว่นตอบว่าได้สิเดี๋ยวจะสอนให้แบบฟรีๆเลยสาวน้อยนิสัยดีน่ารักแบบนี้จะแถมให้เป็นพิเศษนางเอกเขียนบอกว่าเธอมีเพลงอยากจะเล่นน่ะเหตุนี้เองค่ะป้าแว่นก็เลยได้สอนนางเอกเล่นเปียโนค่อยๆกดทีละคอร์ดแบบนุ่มนวลนางเอกถามเสียงเปียโนเนี่ยมันเป็นยังไงป้าตอบเหมือนที่เธอจินตนาการเอาไว้นั่นแหละว่าแต่ทำไมถึงอยากเล่นเพลงนี้หรอนางเอกตอบมีใครสักคนที่อยากจะเล่นให้ฟังน่ะป้าแว่นถามอีกใครหรอเธอตอบคนที่เธอรักน่ะเพื่อนๆคงจะสงสัยใช่ไหมล่ะคะป้าแว่นเนี่ยเป็นใครท่าทางแปลกๆทำไมถึงอยากจะเข้าหานางเอกขนาดนั้นที่จริงแล้วป้าแว่นค่ะเป็นเลขาของประธานบริษัทไดซูเกะที่ส่งมาตามหานางเอกนั่นเองเนื่องจากว่าเธอนั้นทิ้งจดหมายไว้ที่สถานเลี้ยงดูเด็กผู้บกพร่องทางด้านต่างๆเอาไว้แล้วก็หายตัวไปเลยไปไปมามาป้าแว่นเนี่ยก็ดันกลายมาเป็นครูสอนเปียโนให้นางเอกไปซะแล้วป้าแว่นรายงานให้ประธานรู้ว่าตอนนี้นางเอกมาทำงานเป็นแม่บ้านที่ห้างแห่งหนึ่งตอนนี้อาศัยอยู่กับนักวาดมังงะซึ่งมองไม่เห็นหนุ่มตาบอดกับสาวหูหนวกอยู่ด้วยกันน่ะแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันอย่างถูกต้องอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยไปลองดูเองกับตาตัวเองไม่ดีกว่าหรอทางด้านของนางเอกและเซนเซชินจิพวกเขาทั้งคู่เนี่ยมักจะกอดกันเสมอๆคอยใช้เวลาอยู่ด้วยกันหัวเราะมีรอยยิ้มและเซนเซก็มักจะส่งนางเอกออกไปทำงานเสมอทั้งสองคนกอดกันงุ้งงิ้งจูบลากันโบกมือ bye bye แต่วันนี้ค่ะประธานบริษัทไดซุเกะเนี่ยได้แอบมาดูทั้งสองคนด้วยตอนที่นางเอกเดินผ่านรถของเขาก็แวะส่องกระจกประธานเนี่ยตกใจมากๆพยายามจะหลบคนขับรถหันมาบอกข้างนอกเนี่ยมองทะลุกระจกไม่ได้ประธานค่ะดูเป็นคนที่เงอะงามมากๆเลยตัดไปที่นางเอกแวะไปเรียนเปียโนที่คาเฟ่เหมือนเดิมป้าแว่นก็ทำหน้าที่เป็นตากล้องคอยเก็บภาพให้ประธานก่อนจะชักชวนให้นางเอกลองไปสมัครเป็นนางแบบให้แบรนด์เครื่องสำอางนี้ดูสิแต่นางเอกก็ปฏิเสธไม่คิดว่าเธอเนี่ยจะสามารถทำเรื่องแบบนั้นได้เพราะว่าเธอเป็นคนหูหนวกในช่วงสุดสัปดาห์นางเอกกับเซนเซออกไปเดินเล่นด้วยกันที่สวนสาธารณะตอนนี้เซนเซสามารถใช้ไม้เท้านำทางได้คล่องมากกว่าเดิมและในตอนนี้ค่ะใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มคงจะมีแค่เรื่องความรักที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนกับคนปกติตกค่ำระหว่างที่ทั้งคู่กำลังนั่งรอดูดาวเซนเซได้ถามนางเอกว่าเธอมีความฝันอะไรหรอนางเอกได้พิมพ์ตอบเธอน่ะอยากจะเป็นเจ้าสาวที่มีความสุขเธอถามกลับแล้วเซนเซล่ะความฝันของเขาคืออะไรเขาตอบความฝันของเขานั่นก็คืออยากจะเติมเต็มความฝันของเธอยังไงล่ะเวลาต่อมาคุณยายได้ฝึกเดินเก่งมากยิ่งขึ้นซึ่งตอนนี้คุณยายได้พักอยู่ที่บ้านพักคนชราและในวันนี้คุณยายก็ช็อกมากๆที่เซนเซนั้นพานางเอกมาเยี่ยมเป็นครั้งแรกนางเอกส่งกระดาษให้คุณยายอ่านยินดีที่ได้รู้จักเธอมีชื่อว่าฮิบิกิตอนนี้อาศัยอยู่กับชินจิขอโทษที่ไม่ได้มาแนะนำตัวให้เร็วกว่านี้เธอไม่ได้ยินเสียงพูดไม่ได้ขอโทษในความบกพร่องของเธอด้วยแต่เธอดีใจ มากๆที่ได้มาพบคุณยายในวันนี้เธอจะรักและดูแลชินจิเป็นอย่างดีอยากจะขอให้คุณยายยอมรับความสัมพันธ์ของพ่อเขาด้วยคุณยายวายนี่มันอะไรกันไม่ได้ยินเสียงอย่างนั้นหรอเซนเซตอบนางเอกนะเป็นผู้หญิงที่วิเศษที่สุดในโลกเลยนะคุณยายบ่นหมอนี่มองไม่เห็นเธอก็ไม่ได้ยินส่วนฉันน่ะนั่งรถเข็นชีวิตคงจะมีอะไรดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วละมั้งนางเอกคุกเข่าขอร้องคุณยายสั่งให้แท็กซี่เท็ดพาเธอออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้แต่แท็กซี่ค่ะก็ไม่ยอมปล่อยให้คุณยายออกไปไหนคุณยายยอมใจให้ตายสิพวกเธอเนี่ยอยากจะได้อะไรจากคนแก่คนนี้กันเซเซบอกนางเอกเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดเท่าที่เขาเคยรู้จักมาเลยนะพวกเราไปกันได้ดีมากๆกำลังสู้ชีวิตต่อไปคุณยายบอกนางเอกร้องไห้อย่างนั้นหรอชีวิตของคนเรานะมันจะเจอแต่เรื่องลำบากทั้งนั้นถ้าเธออ่อนแอแบบนี้จะเอาชีวิตรอดได้ยังไงกันสุดท้ายคุณยายก็จำใจยอมรับความสัมพันธ์ของนางเอกและเซนเซ่หลังจากนั้นทั้งสี่คนก็ออกไปเดินเล่นกันพวกเขาเข้ากันได้ดีสถานการณ์ในครอบครัวดีขึ้นพวกเขามองเห็นความสุขตรงหน้าเวลาต่อมาแท็กซี่เทสแวะมาส่งเซนเซมาหาซื้อของขวัญให้กับนางเอกในช่วงคริสต์มาสซึ่งเซนเซค่ะก็เลือกที่จะไปดูแหวนให้กับนางเอกพอออกมาจากร้านประธานไดซุเกะที่มาแอบส่องเซนเซก็รีบลงจากรถเพื่อจะบอกเซนเซให้ระวังตอนข้ามถนนก่อนจะแกล้งๆเรียกแท็กซี่ให้แต่เขาค่ะก็ให้คนขับรถเนี่ยมารับแทนเซนเซทักเป็นรถแท็กซี่ที่สบายมากๆเลยประธานค่ะทำท่าโลกๆก่อนจะปฏิเสธที่จะรับเงินจากเซนเซเขาน่ะรับเงินจากคนที่เจอปัญหาไม่ได้หรอกนะเพราะว่าเขาไม่ได้พิการเซนเซได้ยินแบบนี้ก็นิ่งไปอันที่จริงประธานไม่ได้ตั้งใจจะแซะเขาแค่ไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่เขาพูดน่ะมันไปกระทบจิตใจของคนอื่นและพอถึงที่หมายประธานก็ตามมาส่งเซนเซอีกค่ะเขาได้พูดถึงสถานสงเคราะห์เด็กพิการเขาน่ะคอยช่วยเหลือเด็กหลายคนที่ต้องเจอกับโชคชะตาที่เลวร้ายมานักต่อนักแล้วนะโลกนี้น่ะมันโหดร้ายเราควรจะช่วยเหลือกันและกันสิเซนเซตอบกลับถึงจะมองไม่เห็นแต่ก็รู้ทุกอย่างเห็นทุกอย่างนะขอบคุณสำหรับความช่วยเหลืออย่ามาดูถูกว่าพวกเราเป็นคนที่น่าสงสารสิถึงจะพิการทางสายตาแต่ก็ไม่ใช่คนที่โชคร้ายถ้าทำเพื่อความพอใจของตัวเองหยุดเถอะนะประธานทำท่าจะเอาเรื่องเซนเซด้วยท่าทางโลกๆสุดท้ายเซนเซก็ดึงคอเสื้อประธานพร้อมกับบอกว่ากลับไปซะเถอะแล้วเรื่องนี้ก็จบลงเวลาต่อมาเซนเซมาคุยงานกับประธานสำนักพิมพ์ประธานอยากจะให้เซนเซเปลี่ยนตอนจบอีกอยากจะให้นางเอกเนี่ยป่วยหนักจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์รถชนแน่นอนว่าเซนเซค่ะไม่อยากจะทำตามสักนิดแต่เพราะว่าเขาอยากจะซื้อแหวนให้กับนางเอกก็เลยจำใจตกลงกับประธานหลังจากนั้นเซนเซที่ได้เงินมาก็เอาไปซื้อแหวนให้กับนางเอกพอกลับมาที่บ้านเขาก็อยากจะมอบมันให้กับเธอแต่ในตอนนั้นนางเอกกำลังอ่านมังงะพอดีเธอค่ะไม่เข้าใจมากๆทำไมเซนเซถึงเลือกที่จะให้ซูมิเระเนี่ยป่วยเป็นโรคลูคีเมียเธอไม่ต้องการตอนจบแบบนี้เซนเซให้เหตุผลว่าเขาก็อยากจะแต่งมังงะตามใจตัวเองนะแต่พวกเราก็ต้องอยู่ต้องกินเขาไม่มีทางเลือกเพราะว่าตาของเขาน่ะมองไม่เห็นเนางเอกเถียงเซนเซน่ะอย่ามาหลอกตัวเองด้วยเหตุผลแบบนี้เลยทำไมเขาถึงจะต้องมาเขียนมังงะแบบนี้ด้วยและทั้งคู่ก็งอนกันจนเช้าซึ่งก่อนที่นางเอกจะออกไปทำงานนางเอกเห็นเซนเซขลับอยู่เธอเอามือลูบตาของเซนเซเบาๆพอเธอออกไปทำงานแล้วเซนเซก็ได้ลืมตาขึ้นมาเขาถือกล่องแหวนด้วยความผิดหวังทางด้านนางเอกค่ะระหว่างพักทำงานเธอได้ลอง search หาข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกถ่ายกระจกตาดูแต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยและนี่ทำให้นางเอกตัดสินใจให้คำตอบป้าแว่นว่าเธออยากจะลงประกวดเป็นนางแบบให้แบรนด์สินค้านั้นดูนะหลังจากนั้นนางเอกก็ถูกแปลงโฉมไปถ่ายแบบเพื่อส่งเข้าประกวดย้อนกลับมาที่เซนเซค่ะวันนี้เขาเกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรงจนล้มตึงไปโชคดีที่ผู้ช่วยสาวซาโอริแวะมาที่บ้านก็ได้ช่วยให้เขาได้รับประทานยาทั้งนี้เธออยากจะช่วยปั่นต้นฉบับให้ส่งทัน deadline ด้วยซาโอริไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ที่เซนเซนั้นตอบรับเปลี่ยนตอนจบตามคำแนะนำของประธานแต่เธอจะทำยังไงได้เซนเซบ่นอย่างเสียใจเขาไม่น่าฟังคำแนะนำของประธานสำนักพิมพ์เลยตัดไปที่นางเอกป้าแวนค่ะได้พาเธอไปเซ็นสัญญาที่บริษัทตั้งใจอยากจะให้นางเอกเนี่ยได้เจอกับประธานซึ่งตัวประธานเองก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้เจอกับนางเอกเขาไม่กล้าสู้หน้าเธอเลยเพราะกลัวว่าเธอเนี่ยจะจำเขาได้ป้าแวนส่งเสียงบังคับให้ประธานออกมาเจอนางเอกสักทีจะได้เซ็นสัญญากันพอเขาออกมาค่ะเขาก็ตัดสินใจเอ่ยขอนางเอกแต่งงานซะอย่างนั้นและนั่นทำให้เธอรู้สึกไม่พอใจมากๆนี่มันอะไรกันเป็นการจัดฉากอย่างนั้นหรอถึงเธอจะไม่ได้ยินแต่เธอก็เห็นทุกอย่างนะป้าแว่นกับประธานเนี่ยรู้จักกันใช่ไหมตั้งใจเลือกให้เธอได้รับงานนี้สินะป้าแว่นพยายามจะบอกให้นางเอกว่ารู้จักกันก็จริงแต่พวกเราเลือกเธอไม่ใช่เพราะว่าโกงพวกเราตั้งใจทำเพื่อเธอนะตอนนี้ชีวิตของเธอกำลังยืนอยู่บนทางแยกทั้งหมดนี้ก็เพื่อเธอนะทำไมต้องทำเพื่อเซนเซขนาดนั้นนี่ชีวิตของเธอนะนางเอกไม่สนใจสักนิดเธอได้เดินหนีไปเลยย้อนกลับมาที่เซนเซเขาถูกประธานสำนักพิมพ์บีบให้เซ็นสัญญาขายลิขสิทธิ์มังงะมูลค่า10 ล้านเยนเงินนี่สามารถให้เซนเซเอาไปแต่งงานจ่ายค่าบ้านให้กับคุณยายสบายไปทั้งชีวิตเลยนะเซนเซนิ่งฟังสุดท้ายเขาก็ตอบกลับเขาน่ะไม่เคยจะยอมแพ้กับชีวิตของตัวเองเขาจะทำให้มันกลายเป็นความหวังของผู้คนและบอกกับผู้คนว่าความรักน่ะจะชนะทุกสิ่งซูมิเระจะไม่ตายถึงแม้จะตาบอดแต่เขาก็ไม่เคยขายวิญญาณของตัวเองพอออกจากออฟฟิศเซนเซก็ได้บอกกับผู้ช่วยซาโอริว่าในที่สุดเขาก็สามารถเห็นเส้นทางของตัวเองและจะทำมันได้อย่างถูกต้องทั้งแฟนๆและซาโอริรวมถึงแท็กซี่เท็ดด้วยส่วนเขากับนางเอกงานนี้นะมันจะเป็นสัญญาณแห่งความหวังเขาจะไม่ปล่อยให้มันเสียเปล่านางเอกเคยพูดกับเขาว่าเขาไม่ควรจะโกหกตัวเองระหว่างทางกลับขณะเดินเดินอยู่เซนเซก็เกิดอาการปวดหัวอย่างหนักจนล้มพับไปตื่นขึ้นมาอีกทีที่โรงพยาบาลเป็นประธานบริษัทไดซุเกะพาเซนเซมาส่งที่นี่คุณหมอได้เอ่ยว่ามันสุดยอดมากๆเลยนะที่เซนเซเนี่ยยังฟื้นขึ้นมาได้เพราะว่าเซนเซ มีเนื้อร้ายในสมองและนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาสูญเสียการมองเห็นไม่ใช่ต้อหินแต่อย่างใดเนื้อร้ายนี้ในประเทศของเราไม่สามารถผ่าตัดได้อาจจะเป็นประเทศอเมริกาหรือว่าประเทศอินเดียนะที่ทำได้พอเซนเซได้ยินข่าวนี้เขาไม่ได้แสดงสีหน้าอะไรออกมาแต่แค่อยากจะให้ประธานไดซุเกะพาเขาออกจากโรงพยาบาลก็พอส่วนประธานค่ะก็ทำหน้าช็อกมากๆเซนเซเชื่อที่หมอคนนั้นบอกอย่างนั้นหรอเซนเซตอบกลับถึงแม้จะมองไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงเขาไม่ได้ยินอะไรเลยนอกจากความจริงหลังจากนั้นเซนเซก็แวะมาคุยเล่นกับคุณยายที่บ้านพักคนชราจากนั้นแท็กซี่เทสก็มาส่งเซนเซที่บ้านเซนเซขอกอดแท็กซี่เทสพร้อมกับขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาแท็กซี่เทสยิ้มดีใจไม่เลยมังงะของเซนเซต่างหากที่ช่วยเหลือชีวิตเขาเอาไว้หลายวันต่อมาเซนเซได้ตื่นก่อนนางเอกเขาได้เอามือสัมผัสใบหน้าของนางเอกราวกับว่าพยายามจะจดจำเธอเขาได้จูบนางเอกก่อนที่เธอจะตื่นขึ้นมาจูบเซนเซเหมือนกันจากนั้นนางเอกก็ได้ทำอาหารให้เซนเซกินนางเอกนั่งดูเซนเซกินและปลื้มใจมากๆเพราะว่าเขานั้นชมว่ามันอร่อยก่อนออกไปทำงานเซนเซได้กอดนางเอกเอ่ยขอโทษเธอพร้อมกับบอกรักลาก่อนนะแน่นอนว่านางเอกไม่ได้ยินแต่เหมือนเธอจะสัมผัสได้ว่าเซนเซเนี่ยพูดอะไรบางอย่างแต่นางเอกก็ไม่ได้ทักเซนเซได้ดึงนางเอกมากอดอีกครั้งลูบหน้าของเธอเบาๆเอาหน้าผากชนกันแล้วนางเอกก็ออกไปทำงานทว่าพอกลับมาที่บ้านในวันนี้เซนเซก็ได้หายตัวไปแล้วตามหาทั่วบ้านก็ไม่เจอเลยทิ้งเอาไว้แต่จดหมายถึงแม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นหรือได้ยินเสียงของเธอเขาสามารถมองเห็นได้ยินเธอไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนนะเขาจะรักเธอตลอดไปฮิบิกิของเขาขอโทษที่ไม่สามารถเติมเต็มความฝันของเธอได้จากชินิจิ อิซุมุโมโตะนางเอกอ่านจบแล้วเธอก็ร้องไห้แทบขาดใจนางเอกรีบวิ่งออกมาตามหาเซนเซขณะเดียวกันวิดีโอโฆษณาของนางเอกก็ mass มากๆในโลกออนไลน์ได้รับความสนใจจากคนเป็นจำนวนมากตัดไปที่เซนเซเขาไปหาผู้ช่วยซาโอริเพื่อจะขอร้องให้เธอช่วยเขาเขียนมังงะตอนจบอีกแบบได้ไหมเธอดีใจมากๆที่เห็นเซนเซมาหาเธอได้โผล่เข้ากอดอย่างดีใจแต่เซนเซก็แสดงอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ได้อยากจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเธอแบบนั้นเขาแค่อยากจะแต่งมังงะให้เสร็จสักพักนางเอกก็ส่งข้อความหาผู้ช่วยซาโอริว่ารู้ไหมเซนเซนายอยู่ที่ไหนเวลาผ่านไปหลายวันนางเอกได้แต่ซึมเศร้าเธอนั้นได้เห็นภาพหลอนว่าเซนเซยังอยู่ในบ้านหลังนี้สักพักก็มีคนมากดกริ่งหน้าบ้านนางเอกได้ส่องตาแมวดูเห็นเหมือนกับว่าเซนเซเนี่ยมากดกิ่งเธอรีบไปเปิดประตูปรากฏว่าเป็นป้าแว่นกับล่ามภาษามือป้าแว่นบอกว่าติดต่อนางเอกไม่ได้ก็เลยเป็นห่วงมากๆสุดท้ายก็เลยมาหาที่นี่นางเอกนิ่งไปก่อนจะโผล่ไปกอดป้าแว่นพร้อมกับร้องไห้ย้อนกลับไปที่ผู้ช่วยซาโอริเธอได้แต่งมังงะของตัวเองออกมาแต่เธอก็คิดว่ามันยังไม่ดีเท่าไหร่เธอขยำต้นฉบับทิ้งก่อนจะหันมาช่วยเซนเซ วาดมังงะตามแบบของเขา ต่อมาประธานบริษัทไดซุเกะเขาได้จัดเซอร์ไพรส์รอนางเอกด้วยความตื่นเต้น ส่วนเซนเซนั้นก็ได้พูดประโยคที่เขาอยากจะให้ซาโอริเขียนลงไปในมังงะ เขาได้พูดว่าอย่ายอมแพ้จนกว่าจะถึงวาระสุดท้าย เมื่อเจ็บปวดก็เพียงแค่ยิ้มรับ รักเธอนะ พอซาโอริเขียนเสร็จแล้วเซนเซก็ได้ขอบคุณผู้ช่วยซาโอริสำหรับเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาขอบคุณมากๆ ตัดกลับมาที่นางเอก ประธานไดซุเกะเขาได้ทำภาษามือถามนางเอกว่าจำเขาได้ไหมพวกเราเจอกันที่สถานเลี้ยงเด็กน่ะพ่อของเขาสนับสนุนที่นั่นเป็นเวลานานแล้ว ประธานหันไปขอความช่วยเหลือจากล่ามภาษามือ บอกเธอทีได้ไหมว่าจำไอ้กล่องนี้ได้ไหม ตอน9 ขวบน่ะ ทุกคนเอาแต่หัวเราะเยาะเขาที่พยายามจะพูดแล้วติดอ่าง แต่เธอน่ะไม่เคยหัวเราะเขาเลย แถมยังให้ไอ้กล่องลูกอมนี้มาด้วย ในตอนนั้นเขาจึงตัดสินใจว่าเขาอยากจะขอเธอแต่งงาน ย้อนกลับมาที่เซนเซ เขาได้เปิดหน้าต่างไปสูดอากาศ เขาเอ่ยถามหิมะตกแล้วใช่ไหม ผู้ช่วยซาโอริตอบว่าก็นิดหน่อยน่ะนึกว่ามันจะตกเร็วกว่านี้ซะอีก แต่กลับมาที่นางเอก เธอได้ถามประธานว่าพูดจบแล้วใช่ไหม เธอน่ะจะไปแล้วนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอก็ไม่มีทางแยกกับเซนเซได้ เธอจะตามหาเซนเซ เธอจะไม่ยอมแพ้ สุดท้ายประธานก็ได้บอกว่าเซนเซน่ะกำลังจะตาย หมอบอกว่าไม่มีทางรักษา มีแต่ต้องยอมรับสภาพเท่านั้น นางเอกร้อนใจมากๆ เซนเซอยู่ที่ไหน บอกเธอมาเดี๋ยวนี้นะ ประธานจึงบอกให้นางเอกไปตามหาเซนเซที่บ้านของผู้ช่วยซาโอริ นางเอกรีบไปที่นั่น ระหว่างทางนางเอกเห็นว่าเรื่อง Only for You ของเซนเซได้อัพตอนใหม่ เธอรีบกดเข้าไปอ่าน ตอนสุดท้ายสำหรับเธอ เธอจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป ตอนจบอย่าง happy ending จะคงอยู่ตลอดกาล ขอยืมคำพูดจากเพื่อนก็แล้วกันนะ แม้จะมองไม่เห็น แต่ฉันก็ยังมองเห็นคุณ ปิดหูของฉัน แต่ฉันก็ยังได้ยินคุณ ต่อให้ไม่มีเท้า ฉันก็ยังตามหาคุณได้ และต่อให้ไม่มีเสียง ฉันก็ยังเรียกร้องหาคุณได้ กระทั่งไม่มีแขน ฉันก็ยังสามารถกอดคุณได้ คว้าหัวใจของคุณด้วยมือของฉัน กักขังหัวใจของฉัน แต่สมองของฉันยังคงเต้นอยู่ และต่อให้คุณจุดไฟที่สมองของฉัน กระนั้นฉันก็ยังสามารถรักษาเธอไว้ในเลือดของฉัน ถึงซูมิเระอย่ายอมแพ้จนกว่าจะถึงวาระสุดท้าย แม้เจ็บปวดก็เพียงแค่ยิ้มรับ ฉันรักคุณ หลังจากนั้นนางเอกก็ไปถึงที่บ้านของผู้ช่วยซาโอริ แต่เธอก็ไม่ทันจะเจอกับเซนเซ เพราะว่าเขาเนี่ยออกไปแล้ว ซาโอริบอกเธอไม่สามารถหยุดยั้งเซนเซได้ เพราะเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้น เซนเซได้ขอให้โยนแหวนนี้ทิ้งไปซะ แต่ซาโอริรู้ว่านี่มันเป็นของนางเอก นางเอกรับกล่องแหวนไปด้วยน้ำตา ขณะเดียวกันเลขาก็ร้อนใจมากๆ เพราะว่าเซนเซเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านของซาโอริ เธอจึงอยากจะให้ประธานช่วยทำอะไรสักอย่างหน่อยได้ไหม อย่ามีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นเลย ช่วยทำอะไรสักอย่างเถอะ ก่อนที่มันจะสายเกินไปนะ โดยเหตุนี้ประธานจึงได้มอบหมายให้เลขาหรือป้าแว่นค่ะ เล่นข้อความของนางเอกออกสื่อทุกช่องทางเท่าที่จะทำได้ ซึ่งวิดีโอดังกล่าวป้าแว่นเป็นคนกล่าวเปิดคลิป นี่คือการแสดงเปียโน ของนางเอกนางแบบหูหนวกของแบรนด์เครื่องสำอางเราเอง การแสดงพิเศษในวันคริสต์มาสของเธอเพื่อคนที่เธอรักเซนเซได้โปรดฟังเพลงนี้นะ การแสดงของนางเอก เพลงประกอบเรื่อง Only for You แล้วนางเอกก็ได้เล่นเปียโน อยากจะส่งเพลงนี้ไปถึงเซนเซชินจิ ทางด้านของแท็กซี่เทสเขาได้รับข้อมูลว่าเซนเซหายตัวไป เขาเองก็ร้อนใจมากๆ ทำไมถึงไม่บอกให้เร็วกว่านี้ล่ะ ย้อนกลับไปที่ป้าแว่น ตอนนั้นที่มาหานางเอกถึงบ้าน นางเอกได้บอกว่าอยากจะส่งเสียงไปถึงเซนเซ เพื่อให้เขาสัมผัสได้ว่าเธอนั้นยังอยู่กับเขา ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตาม แม้ว่าเขาจะมองไม่เห็น แต่ก็ยังมีเรื่องอีกตั้งมากมาย ที่เธออยากจะทำเพื่อเขา พอการแสดงของนางเอกจบลง เธอก็ยังมีของขวัญอีกชิ้นหนึ่งที่อยากจะมอบให้ นางเอกค่ะ ได้พูดออกมา เธอได้เปล่งเสียงออกมาว่า เธอรักเขานะ แน่นอนว่าเสียงของนางเอกที่ถูกส่งออกไป สุดท้ายแล้ว เธอก็ยังไม่สามารถตามหาเซนเซจนเจออยู่ดี นางเอกพยายามจะตามหาเขาอีกครั้ง ในตอนนั้นเธอก็นึกถึงภาพวาดของเซนเซ ต้นไม้ มานั่ง นางเอกรีบวิ่งไปที่สวนสาธารณะที่พวกเขาเคยไป เธอได้เห็นเซนเซนั่งนิ่งอยู่ท่ามกลางหิมะ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่หายใจซะแล้ว เธอหยิบสมุดสเก็ตภาพของเซนเซขึ้นมาดู พร้อมกับร้องไห้หนักกว่าเดิม เพราะว่ามันเป็นรูปภาพของนางเอก ก่อนขาดใจดูเหมือนว่าเซนเซจะเรียกชื่อเธอเป็นคนสุดท้าย นางเอกไม่อยากจะรับความจริง เธอพยายามจะลากเซนเซไปที่โรงพยาบาล แต่เธอก็ลากไม่ไหว เธอได้แต่กอดร่างของเขา พร้อมกับร้องไห้อย่างเสียใจ ถึงแม้จะมองไม่เห็น แต่ฉันก็ยังมองเห็นคุณ ปิดหูของฉัน แต่ฉันก็ยังได้ยินเสียงคุณ เมื่อเจ็บปวดก็เพียงแค่ยิ้มรับ และภาพก็ตัดไปที่บนเครื่องบิน จดหมายที่มีชื่อของนางเอกก่อนที่เซนเซจะลงจากเครื่องมาเจอกับทุกคนที่รอเขาอยู่ เขาลูบหน้านางเอกพร้อมกับเอ่ยว่ากลับมาแล้วนะ นางเอกตอบกลับยินดีต้อนรับ เซนเซใช้ภาษามือบอกนางเอกเล่นเพลงนั้นให้เขาฟังอีกครั้งจะได้ไหม หลังจากนั้นนางเอกกับเซนเซก็ได้เข้าพิธีแต่งงาน โดยมีคนใกล้ตัวเข้ามาร่วมเป็นพยาน การสาบานรักของทั้งคู่ มันช่างเป็นภาพที่สวยงาม ทุกคนต่างมีความสุขและยินดีไปกับทั้งคู่ และหนังเรื่อง See Hear Love ปี 2023 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ในมุมของลาวินะคะก็มองว่าภาพการแต่งงานของเซนเซและนางเอกมันเป็นตอนจบที่สวยงาม ในความคิดของเซนเซ ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นจริง อย่างที่เซนเซเขียนบอกค่ะว่า ตอนจบอย่าง happy ending นั้นจะคงอยู่ตลอดไป เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ถ่ายทอดออกมาได้สวยงามและน่าติดตามมากๆ เพื่อนๆ ฟังลาวีเล่าจบแล้วคิดเห็นยังไง อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ ลาวีรออ่านรอตอบทุกคอมเมนต์เช่นเคยค่ะ และลาวีสเตชันสถานีสปอยขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ see you next time ค่ะ บ๊ายบาย